ยังมีนักเรียนบางคนนั่งอยู่เลยนะครับ คนนี้คือต้องเป็นเด็กที่เรียนไม่เก่งแน่เลย
ปาเจ ราจาริยาโห ติ คุณุตตารา นุสาสกา ข้าขอพระนบน้อมสักการ บูรพคณาจารย์ ผู้ก่อเกิดประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยะภา ปัญญาให้เกิดแต่ชาติ ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเถิด ปัญญาวุฒิ กะเร เต เต ทินโน วาเท นามา มิหัง จะต้องปฏิบัติตน ไม่ให้เป็นที่เดือดร้อน ต่อตนเองและผู้อื่น
นักเรียนครับประเพณีการไหว้ครูเนี่ยปกติแล้ว เพื่อมากราบไหว้บูชาครู นะครับ
แก้วพร้อมแล้วบอกเลยนะ
นักเรียนเอา ตอนนี้คุณครูท่านกำลังเก็บภาพอยู่นะครับเป็นภาพกิจกรรม น้องอนุบาลก็ต้องไม่คุยน้องบูม
รอก่อนรอก่อนรอก่อน จริงๆนะส่งต้องจับข้างล่างให้ครูจับข้างบนเอาใหม่จับข้างล่างลูกจับข้างล่าง
กราบเสร็จแล้วหันหน้ามาทาง นั่นแหละถูกต้องแล้วกราบหนึ่งครั้งให้แบมือกราบ เก่งมากเลย
ลงโน้นเทียนจะไปไหน เอาไปเอามา
ถอยหลังไปที่เดิมลูก ถอยหลังเดิมแล้วก้มเทียบ กราบหนึ่งครั้งให้แบมือลูกพร้อมไหมคะพร้อมแล้วกราบ